นัดตีห้าออกหกโมงอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะ เราปักหมุดกันที่เขากะโหลกเลยค่ะ มานอนประจวบกันนะคะสามวันสองคืน เริ่มต้นกันที่ไกลที่สุดก่อนเลยค่ะ ที่เราตั้งไว้ก็คือเขากะโหลกทริปนี้นะคะ
แล้วก็
เรามากันกับเพื่อนสี่คนความที่มากับเพื่อนเนี่ยเราก็เลยจะตั้งกิจกรรมกันนะคะ
และด้วยความ
ซึ่งเราเลือกมาที่เขากะโหลกเนี่ยก็เพราะว่ามีหาดคุ้งทรายอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ เราก็เลยจะไปพิชิตกัน ซึ่งดูรีวิวมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเออเหนื่อยแหละ แต่ว่าไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่เราก็ลองดูซิว่าถ้ามากับเพื่อนเนี่ยเออมัน
มันจะเหนื่อยสักแค่ไหนกัน
และนี่จะเป็นการรีวิวการขึ้นเขากะโหลกที่ข้ามไปฝั่งหาดคุ้งทรายที่จริงใจที่สุดเพราะว่าก้าวแรกขึ้นไปกำลังฟิตๆเลยค่ะ ขึ้นไปเฮ้ยวิวสวยหันหลังกลับมามองเฮ้ยวิวสวยถ่ายรูปกันเพลินๆพอเจอคนเดินสวนนิดหน่อยเอาและถามเขาตลอดทางเลยว่าพี่ใกล้ถึงยังใกล้ถึงยังคนที่เดินสวนกลับมาบอกมาทุกคนเลยค่ะว่าไปไม่ถึงค่ะ เพราะว่ามันไกลตอนตอนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางพวกเราก็เริ่มรู้สึกท้อแท้แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วเราก็รู้สึกแค่ว่ามันต้องพิชิตให้ได้มันจะต้องไปให้ถึงให้ได้เสื้อผ้าก็หอมแต่พอเดินไปเรื่อยๆแล้วทำไมถึงรู้สึกว่ายิ่งเดินแล้วมันยิ่งไกลดูสิทุกคนแต่ละทางที่เราเดินไปนะกว่าจะถึงก็คือเราทางขึ้นเขาก็คือแบบทางลาดชันแล้วส่วนใหญ่จะเป็นหินกับทราย
ไอเลย แต่เปลี่ยนแล้ว
และระหว่างทางก็จะมีต้นกระบองเพชรแบบเยอะมากทุกคนต้องระวังด้วยเพราะว่าหนามมันเยอะจริงๆ และแล้วก็เริ่มเห็นทางออกค่ะ เริ่มเห็นแสงสว่างแล้วเพื่อนตะโกนมาบอกว่าหุยมึงสวยมากก็คือแบบเออลงไปแล้วสวยไม่เสียแรงอุตส่าห์แบกกระเป๋าเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอีกสามเอาไว้คลิปต่อไปจะมารีวิวหาดคุ้งทรายให้ดูเต็มๆกันนะคะ
ลง ไม่